สวัสดีครับพบกับช่องหนอนบอนไซนะครับวันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาทุกคนมาทำคุซะโมโนะนะครับก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับคุซะโมโนะก่อนนะครับ คุซะโมโนะก็จะเป็น พืชที่ปลูกในกระถางนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้วางจัดเป็นองค์ประกอบคู่กับบอนไซนะครับเราก็มักจะเห็นเวลาเขาจัด exhibition เกี่ยวกับ bonsai นะครับก็จะมักจะมีพืชในลักษณะนี้ที่เป็นกระถางเล็กๆวางคู่กับ bonsai นะครับหรือว่าในสวนบอนไซที่เขาจัดวาง สวยๆนะครับเขาก็จะมีพืชพวกนี้ วางเป็นองค์ประกอบเพื่อ สร้างบรรยากาศให้กับ ต้นบอนไซหรือสวนบอนไซนะครับ ให้เขามีความเป็นธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับต้นบอนไซนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พาทุกคนมาลองทำคุซะโมโนะ ด้วย ต้นไม้ที่เราพอจะหาได้นะครับบางต้นก็เป็นต้นไม้ที่ ผมอาจจะไม่รู้จักมันด้วยซ้ำครับก็เป็นวัชพืชนี่แหละ เราสามารถใช้ต้นไม้ชนิดอะไรก็ได้นะครับที่มันพอที่จะมีความสวยงามแล้วก็เอา สามารถมาปลูกในกระถางนะครับ วันนี้ผมก็จะมีพวกต้นไม้ที่ผมเก็บมาจากในสวนของผมนะครับเอาลองมาทำดูครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ที่จะทำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำตัวผู้ช่วยนะครับอันนี้คือผู้ช่วยของผมเองที่จะมาช่วยนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
พูดดังๆ
ผม ชื่อวินครับผมอยู่ป.1 อายุ6 ขวบครับ
โอ้เก่งมาก น้องวินจะเป็นผู้ช่วยของผมนะครับ ก็ปกติเวลาผมทำต้นไม้เนี่ยก็จะมี น้องวินเนี่ยมา เล่นด้วยแล้วเขาก็จะทำไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆภายในบ้าน อันนี้สามารถเด็กหรือว่า ผู้ใหญ่นี่ก็ทำได้นะครับเราไม่ได้คาดหวังถึงความสวยงามนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำภายในครอบครัวกันเองนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานจริงได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ที่เคยทำไปก็เป็นพืชง่ายๆนะครับเป็นจริงๆก็เกือบจะเป็นวัชพืชในบ้านด้วยซ้ำนะครับอย่างต้น แว่นแก้วเนี่ยผมก็เอาเก็บมาจากดินแล้วก็เอามาใส่กระถางมันก็เลี้ยงเล็กๆแบบนี้ครับก็สวยดี ครับผม เรามาดูต้นไม้แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ ต้นแรกที่ผมเอามาก็คือมายาราบนะครับเพิ่งเก็บมาจากกระถางต้นไม้ อันนี้ก็เก็บมาจากกระถางต้นไม้เองไม่ได้ซื้อนะครับเป็นมายาราบที่ขึ้นเอง ก็ตอนนี้มันยังหุบอยู่ ต้นต่อไปคือ ต้นไผ่จืดเนี่ยนะครับไผ่จืดอันนี้ก็ซื้อมาไว้สักพักแล้วครับยังไม่ได้ทำอะไรทีเดียววันนี้ก็เอามาจัดดูไผ่จืดก็เป็นพวกพืชสมุนไพรนะครับที่เขาเอามาใช้ผมไม่รู้ว่ามัน <coughs> เอาส่วนไหนมาใช้นะแต่ก็น่าจะพอเอามาจัดได้เหมือนกัน เพราะว่าตัว ลำต้นของเขาเนี่ยแล้วก็ใบเนี่ยมันไม่ใหญ่มากแล้วก็สามารถแต่งทรงพุ่มได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น วัชพืชนะครับผมไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรนะผมเห็นมันขึ้นแล้วก็ เลยเก็บไว้ในกระถางใบนี้นะครับเขาจะมีดอกเล็กๆสีม่วงๆเนี่ยออกดอก สวยดี ครับผมแล้วลองมาจัด แล้วก็จะมีกระถางนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้กระถาง2แบบที่จะเอามาจัดอันนี้เดี๋ยวอันเล็กเนี่ยเดี๋ยวให้วินเป็นคนจัด ส่วนอันใหญ่เนี่ยเป็นกระถางหินนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำช่วยกัน กระถางแรกนะครับก็เป็นอันนี้เป็นกระถางจริงๆมันไม่ใช่กระถางต้นไม้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นพวก เซรามิกมือสองนะครับผมก็เอามาเจาะรูเพื่อทำเป็นกระถางนะครับเวลาไปพวกร้านมือสองญี่ปุ่นเนี่ยเห็นเซรามิกใบสวยๆแบบเนี้ยก็จะซื้อมาเก็บไว้นะครับราคาถูกครับก็ 10-20 บาท โอเคอันดับแรกเรา จะใช้
เอาดินเหนียวดิน
ไม่เราใช้
อ๋อหิน
หิน เราจะใช้หินภูเขาไฟนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้
หินภูเขาไฟ
ก็ วัสดุปลูกนะครับ เป็นพวกคุซะโมโนะอะไรเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งดินแล้วก็วัสดุที่เป็นอนินทรีย์ได้นะครับส่วนตัวผมจะชอบใช้เป็นอนินทรีย์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอนินทรีย์ที่เหลือจากการปลูกบอนไซต้นใหญ่นะครับอันนี้ก็ ร่อนแล้วก็เก็บทิ้งไว้เก็บไว้นะครับเราก็ไม่ได้ทิ้งไป มาอันดับแรกเติมเข้าไปก่อน
Let's show.
วินจะปลูกต้นไม้ยาลาบนะต้นหุบอะ
ฮะ ต้นไม้ยาลาบต้น
ใช่ แล้วก็ใส่ ผมจะรดน้ำลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้มันชื้นๆก่อนเพราะว่าจะเอามอสแปะหน้า ไปด้วย
ถึงคู่ เฮ้ย นี่นั่นนี่มั้ง
เราใส่หินเข้าไปเพิ่มนิดนึงดีกว่าให้มันสวย
อันนี้ต้องยกขึ้น เอาหน้าดี ทำไมไม่ใส่ถังอ่ะ
ใส่ทางไหนดี
ทางนี้
หมุนดู
ทางนี้มันถึงต้นไม้ขึ้นเนี่ย ต้นไม้ขึ้น
ใส่ชิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวกดลงให้มันแน่นๆก่อน
หนูขอมองดูก่อน
นี่ใส่
แบบนี้นี่
โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ดินเหนียวนะครับดินปลูกบัว ยึดเป็นตัวยึดไอ หินก้อนนี้นะครับให้ อยู่กับอันนี้ได้แน่นๆแล้วก็เพื่อที่จะเราจะเอามอสลงปลูกแล้วมอสก็จะติดกับดินเหนียวนี่นะครับ ก็เป็นงานที่ ไม่ได้มีผิดถูกอะไรนะครับเราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่นะครับ เป็นงานที่ ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเยอะเลยนะครับอันนี้ผม คือถ้าจะเสียเงินซื้อนี่ผมซื้อน่าจะแค่กระถางเนี่ยนะครับ ดินก็ เราใช้ดินธรรมดาก็ได้ หรือถ้า คนมี ปลูกบอนไซอยู่แล้วก็อาจจะมีวัสดุอนินทรีย์แบบนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับ เอาไม้ ฉีดน้ำนิดนึง ให้มันแปะ ง่ายๆ
ให้มันแปะง่าย
โอเค ทีนี้เรา ใส่มอสลงไป
มาเอามอสมา มอสแปะลงนะ
แปะข้างหน้าก่อนข้างหน้า ไม่ต้องฉีกเยอะหรอก ผมจะใช้มอสแปะเพื่อให้เขาดูมีความ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูชุ่มชื่น
สูง
แปะเลย นี้จะเป็นงานที่แบบ เด็กจะชอบมากนะครับเพราะว่าเขาจะได้ปลดปล่อยจินตนาการของเขาเต็มที่นี่ก็ผมส่วนมากผมเวลาทำก็จะไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรนะครับถ้าปล่อยให้เด็กทำก็ให้เขาทำไปเลยครับ ก็เป็นงานศิลปะแบบง่ายๆ
เฮ้ย หมดแล้ว จะปั้นไก่
อันนี้เราก็แค่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พรมน้ำหน่อยให้มอสเขาชุ่มชื้น ก็ไม่ได้ปลูกเต็มกระถางนะครับมอสเดี๋ยวจะปล่อย พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็ค่อยจะเฟดเต็มกระถางนี้ไปเองนะครับ ก็อันนี้ก็อาศัยเวลา แม้ราบนี้ ต้อง อาศัยเวลาช่วงพัก สักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับเขาค่อยจะต้นโต สวยแล้วก็พอเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะให้ดอกสีชมพูน่ารักนะครับ ก็เป็นวัชพืชที่หาได้ทั่วไปง่ายๆเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกอะไรมันเกิดเองก็เป็นมากับดินนะครับ โอเค เสร็จแล้ว
กระถางหินหนูทำด้วยนะ
เดี๋ยวทำให้ทำช่วย นี่นะครับผลงานของ เด็กอายุ6 ขวบ
6 ขวบ
เอาไป ส่งคุณครูได้เลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำ อีก ใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นกระถางหินใบใหญ่ของผม
ถ้าสมมติคุณครูบอกให้ทำแบบนี้
ได้
ไปส่ง
เดี๋ยวต่อไปผมจะทำกระถาง ใบใหญ่ใบนี้นะครับอันนี้เป็นกระถางหินก็เป็นหินทรายธรรมดาเนี่ยครับเขาก็เอามาเจาะ ให้มันเป็นร่องแล้วก็เจาะรูให้ระบายน้ำแบบนี้นะครับก็เอามาปลูก สามารถเอามาปลูกบอนไซได้ตอนแรกผมว่ากะว่าจะเอามาซื้อมาปลูกบอนไซนะครับแต่พอดีต้นไม้มันไม่มีต้นไหนเหมาะกับไอ้นี่เลยก็เลยเอามา ใช้ทำ คุซะโมโนะเนี่ยครับ การเตรียมกระถางก็เหมือนกับบอนไซนะครับเราก็จะใช้ ตะแกรงติดเข้าไป เพื่อกันวัสดุปลูกเราร่วงออกจากรูนะครับ
ตัวมันจะขาดหนูเลยทำแบบนี้
โอเคเอา
หัวมันไม่มี
หินให้หน่อย
อันนี้
หินไม่แน่
นะ
ไม่กระถางไอ้สีเขียวนี่แหละยกมาเลย เดี๋ยวเราก็ จะเติมวัสดุปลูกนะครับ ผมจะเติมเป็นหินภูเขาไฟลงไปรอง ชั้นแรกก่อน ส่วน ต้นไม้ที่จะปลูกนะครับผมจะใช้เป็นไผ่จืดเนี่ยครับปลูก อันดับแรกเดี๋ยว ขอ เอาออกดูก่อน
มันไม่เหมาะ
ไม่ได้ใช้ทั้งหมด ผมจะใช้แค่กอเล็กๆกอนี้กอเดียวก็พอ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยโตไปเอง องค์ประกอบที่ใช้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ทำให้เขา วางน้ำหนักของภาพรวมมาทางด้าน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมจะไม่วางตรงกึ่งกลาง แล้วก็ผมจะใช้ พืชตัวนี้นะครับวางเป็น องค์ประกอบรองนะครับเดี๋ยวลองจะเอาไว้ตรงประมาณฝั่งนี้นะครับ
เยอะ ไป แค่นี้
พืชตัวนี้รู้สึกเขาจะเป็นลักษณะเหมือนพืชคลุมดินนะครับก็จะมีรากที่เลื้อยไปกับพื้นเดี๋ยวผมก็จะวาง ให้มันไหลไปตาม กระถางตรงนี้
ของอะไรเหรอ
ทีนี้เดี๋ยวเราใช้ดินเหนียวมาทำเป็นคันกั้นไม่ให้ดินในฝั่งนี้ไหลออกนะครับเพราะว่ากระถางเขาจะเป็นลักษณะหินจะเทลงมาทางด้านฝั่งนี้นะครับ งั้นเอาหยิบ ดินให้ลุงหน่อย
เนี่ย
ไม่ก้อนใหญ่อะอยู่ไหนนู่น
ทำไมต้องเอาก้อนใหญ่
เอาก้อนเล็กให้หนูเล่นไง ผมจะเพิ่มความโปร่งของตัวดินเหนียวนี่นะครับจะไม่ได้ใช้ดินเหนียวทั้งก้อนก็จะเอาวัสดุอนินทรีย์ที่เราใช้ปลูกเนี่ยแหละมาปั้นคลุก เข้าเป็นก้อนนะครับแล้วก็ค่อยวาง ข้อดีของไอ้ดิน เหนียวพวกนี้เวลาที่เราใช้นะครับ <coughs> เมื่อเรา ผ่านเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยมอสเขาก็มักจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับถ้า เราเอา มอสอะไรมาแปะไว้เขาได้รับพวกเกสรเขาเรียกว่าอะไรสปอร์ของมอสเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาได้เองนะครับ เดี๋ยวสเปรย์น้ำให้เขา มีความชุ่มชื้นก่อนนะครับ
ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นแปลว่า
ชุ่มชื้นแปลว่า ชุ่มชื้น
อีกาลากระตุกนะ อีกาลากระตุก
โอเค ทีนี้เอา
สลาย
มอส มาแปะนิดนึง พอดี เดี๋ยวผมจะแปะมอสนิดนึงนะครับมอสผมเหลือจาก ที่ทำเมื่อกี้ เหลือไม่เยอะละแปะลง
ก็ไปเอามาใหม่สิ
มันหมดแล้ว
ฮะ
มันหมดแล้ว
ตรงปั๊มน้ำมันหมดแล้วอ่ะ
ใช่
หมดเพราะว่าอะไร
ก็เราเอามาหมด ก็แปะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเขา ก็จะ แตกออกมาเพิ่มขึ้นมาเองนะครับก็แปะไว้ก่อน เป็นจุดๆไว้ หมดยังขอหน่อย
อะไรหมด
มอสอะ
หมดแล้ว
เอา
ปากกาหนึ่งกับปากกาหนึ่งกันแล้วนะ
หมดแล้วมีเหลืออยู่แค่นี้ โอเค
เดี๋ยว
ไหน เนี่ย
ใช่
น้อยจัง
นี่หนูแต่งให้
สวยดีอะ
สวยดีไหม
สวย
นี่หนูจะเอามาใส่ปลาวาฬเลย นี่หัวเราะทำไม
สวยอยู่ โอเคครับน่าจะได้แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะตัดแต่ง
เดี๋ยว
กิ่งของไผ่ นี้ออกนิดนึงนะครับพวกใบแห้งๆก็จะตัดทิ้ง เสร็จแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว2กระถางผลงานของน้องวินแล้วก็ของผมเอง <laughs> ก็เป็นงานกิจกรรมสนุกๆนะครับสามารถเอามาทำแล้วก็เอามาประดับบ้านประดับสวนของเราได้นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ของคุซะโมโนะที่ผมทำช่วงแรกมันก็อาจจะดูไม่ได้สวยนะครับพอ เวลาผ่านไปนะครับ พวกมอสพวกเนี้ยมันก็จะขึ้นแล้วก็วัชพืชพวกนี้มันก็จะโตไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีความงามในตัวของมันเองนะครับ <coughs> เราก็ไม่ได้ <coughs> ทำให้มันสวยงามตั้งแต่แรก เราอาศัยเวลา เข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวมันก็จะสวยของมันไปเอง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนอนบอนไซนะครับ ขอบคุณครับ